สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ไม่เห็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อสดข้าวปุ้นนำกันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเลี้ยงพี่น้อง
อืม
ก็จะเอานี่ไปน้ำยาเฮ็ดแล้วก็ที่ตักตีนไก่กับ อันนี้ไปใส่ หม้อ
เฮ็ดนมเส้นเลี้ยงทีมงาน
เฮ็ดขนมเส้น บ้านเฮาเอิ้นขนมเส้นเนาะเพิ่นเอิ้นกับสดข้าวปุ้นเนาะ
อ่า อ่า
แม่ว่าอยู่เมื่อกี้เนี่ยบ้านบ้านพ่อแม่เอิ้นเอิ้น
เอิ้นขนมเส้นเนาะ
ขนมขนมจีนขนมเส้นเออบ้านเฮาเอิ้นขนมเส้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นข้าวปุ้น
อ่า
อันเดียวกัน
ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าเป็นยังเบิ่งจังหวัดก่อน พี่น้องหลายมื้อนี่ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราเล่นอยู่อำเภอหนองบัวระวี ทีมงานก็เลยมาพักแรมอยู่นี่ครับ
พี่น้องใกล้
ใช่หรอ เจ็ก ควบควบอยู่หน้าบ้านคุณบอกมาไปดู
เป็นยัง พี่ซื้อน้องอีก
โอ้โหล่ะ อยู่ไรพุ่นก็มี
โอ้เพิ่นเคยอาบน้ำง่ายๆ
โอ้เพิ่นตักเอาน้ำไปเทถังของน้ำเพิ่นว่าเขาดิ สวัสดีครับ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 เอาได้กินนมเส้นละบาทนี่ครับ ขอบคุณนึกกับนมเส้นก็ว่า <laughs> ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอ้ย
ต้นไม้ตายอ่ะมันถึกแดด
ดี คือประกลางห่มเลยมัน
เจ้าถึงบุญบ่ เจ้าของบ้านอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่มาหาทาย
แล้วยังเนี่ย
ปั่นเครื่องปั่นไฟ
ปาดเบิกกันพี่จะหอยยังไง
ยัง
พี่จะหอย เปลี่ยนเบิดบ้านข่อยจากคลิปแล้วก็ว่านั่น
ปก
ปาด
สั่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
หกคลิป
หันไปนะ
เนาะ
พูดมาอย่างนั้น
ฟังฟัง
เคบีว่าอย่างนั้น
นั่น
จักตัว
กานต์ชัยลำเพลินเพื่อนหนึ่งพันตัว
พอร้อยตัวปะ ปาด
คือสิมาดูถูกคอยแท้
เฮ้
พ่อลอยโตบอพนา
หนึ่งพันตัวสองสีสีละห้าร้อยตัว
โอ้ปาดอืม
บ่นำซ้ำเราน่ะขายให้แม่ผู้ใดอยู่ต่างประเทศโทรมา
พูดอ่ะ
เอ่อป้าอะไรนะ
ป้าเมย์
ป้าเมย์สั่งเสื้อคอตตอนหนึ่งร้อยตัวโอนเงินเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากค่ะ
ยู เอส เอ เออ
แล้วปากกับไอ้บ้านเนี่ยก็ได้ขายเบิดละเอา
เอาอีหยัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่หายนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
หูได้นี่จะเอาเห็ดหน้าปกได้นี่หูได้นี่คอยหูสันดานเจ้าอยู่ดอก บ่บ่เป็นหูนิสัยได้หูสันดาน
แม่ที่ขนมเส้นเนาะ นี่ แม่สาวสวัสดีครับแม่ทำกินไป
ยังยังจ้ะยังบ่ทันได้กิน
อืม
ไปทางมาเอง
หาพักแล้วเรานั่งโดนแล้วบอกเราไปพักสักหน่อย
เสียเจ้าเปิดไม่ไปทางมาเอง
ปาด
มามามีอะไรกับเบิดละมือนี่
ฝากนิดนึงขอบคุณพี่เอาดีนะ เมาให้แดนเซอร์กินน้ำได้แล้วก็มาขั้นมาขั้นเลย เมา
ขอบคุณพี่ แอล อี ดีครับเอาดูแลทีมงานเป็นอย่างดีโดยตลอดมา
แมนเมาอีกแล้ว เอาสิบแก้วเอาพี่แดง
ครับ ว้ามีใส่กรอก
เอาขายยังเอกมาเนี่ยขายยังเนี่ย
มาใส่กรอกได้เหมาปะ
เมาอยู่ใส่กรอกกับเมาอยู่เดี๋ยว
ไอ้ไอ้หนุ่ยบ่ฮออย่างหนูวะมือนี่
เออไอ้ด้วย มาเนี่ย ให้เจ้าเมาใส่กรอกให้ทีมงานกิน
เออ
มันจะมาเบิ่งเจ้าเจ้าสั่งที่ไหน ใส่กรอกกันเรื่องที่ไหนอ่ะขอเชื่อก่อนเจ้าสั่งห่อหยังบ่เข้าใจ
ห่อใส่กรอกไว้แต่กินมื้ออื่นมื้อร้อยหนึ่งเพิ่นเหมา
โอ้เอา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 ส่วน
ส้มยังบ้านย่าง
ส่วนที่เพิ่นเหมาอ่ะ
แมน
โอ้แต่ว่าที่เอาหมูนี่
แมนครับที่บ้านย่างนี่ไว้จะไปทอดกินอีกสองสามมื้อข้างหน้า
แม่นเป็นไงสุดยอดบ่ ลูกศิษย์ทีมงาน เอาไปบ่
เทียบได้ไหนเนาะ
ฮะ
เอาไปบ่
เป็นยังไงแล้วก็ก็
บ่อายได้กูได้กินน้ำมันอยู่
ก็ คนอยากรอจี
เดี๋ยว
เออ
เออ
ยายยังอยากกินน้ำกันอยู่เนาะ
กินน้ำกันไหม
เนี่ยเบิ่งตาใสๆดำๆเด้อได้กิน
มึงสาบานบ่มึงสิว่ากินน้ำกู
บ่กิ
น่าก็จะสั้นแล้วล่ะ
นมนมเสียนท่านได้ตากไป
ตากไว้แล้ว
อืม
อย่าปากนี่
นมเสียนกระตากเนี่ยนมเสียนที่ตากแห้งไปว่าจะ
ต้องต้องปิดรถในควันเขา คือวันไม่ใส่กระดอนใช่ไหม
ปิดไว้ตัวปิดฝานไว้ปิดฝานไว้
กินให้อิ่มนอนให้อุ่น
ไอ้หนุ่ย
เออ
มักท่านเสีย
เสียจังไหนแล้วนี่เอาถุงเดียวนึงบอกบาท
นั่นอีกแล้วนั่นเนี่ยเจ้าหอ
โอ้เอาไปพุ่นเอาไปพุ่นเอาไปพุ่น
หออีกแล้ว เนี่ย
เอาไปน้องลำเพื่อนหา
เดี๋ยวกูเมื่อยน้ำสายฮอนี่ละ
เอาไปเอาไป
นมเสียนกับยี่ตากว่าท่าน
ตากแล้ว
ตากแล้ว
เออตากแล้วโอ้
พุ่นดงนึงแล้ว
ได้โดน
เอาพี่น้องค่ะเสือแล้วเดี๋ยวสิแจงนะพี่น้องเด้อ
เอาไปแดนเซอร์เขากินให้พ่อคุย
หนึ่งพันตัวนะครับมาหอดมาหอดบอลก็ต้องก็ต้องสั่งแหมก็ต้องจัดก็ต้องจัดแล้วเนาะ
ก็ต้องจัดเลยที มันไม่เห็นแล้วไม่เห็นมันไม่เห็นของ
มันไม่เห็นแล้ว เพราะว่ายังไงเราก็ต้องสั่งอยู่แล้ว
ครับ
แสดงว่าออเดอร์สั่ง หลายหลายแล้วตอนนี้เป็นพันกว่าสอง
พันกว่าแล้วมั้ย
พันตัวเหรอ
เอาหมูมาขาทางนี้
โอ้
ขาหยัง
หยาดคนหัว
ยอดโคตรหอ
ว่ากันจะได้เฮ็ดส่งเฮ็ดแหง
โอ้
ขาหยังยอดสั่งฮอดเป็นพันโตปันนั่น
เดี๋ยว
หมูตัวนี้จังบาทเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
ว่าคุย
ฟังดีๆนะ ยอดสั่งได้เงินมาท่านใดเลย
โอ้
ขาหมูนี่เสียหมูฟรีเลย
เอียงกระซังเอียงกระซัง
ขาหมูเอ้า
เจ้าโหมเบ
สวัสดี
ยเอา
สวัสดีน้องก้อยน้องก้อยเออน้องก้อย
โอ้น้องก้อยป่ะเนี่ย เอ
ก้อยนะ
อ
ส่งผมน้องก้อยไหม
ก้อยจังเดียวเมื่อข้างหลังว่ามันอูเพีย
ก็มันจะโทรไปบอกกันในว่าร้านขายของมันคุณก็มาคุณก็มา
เอาดีใจพี่น้องครับเดี๋ยวพายางเมืองทั้งพุทธ ดีใจไรครับพี่น้องมา พักแรมอยู่บ้านครับ บ่ เฮ็ดคลิป มือเขาเล่นอยู่อำเภอหนองบัวระเว ครับ ห่างจากนี้ไปเกือบสามสิบโลพี่น้องประมาณสามสิบโลครับ หนองบัวระเว ครับ เออพอหยุดมาเห็นกรรมวิธีแล้วป่ะนี่ เออ อืม นี่เดี๋ยวเพิ่นวาดออกว่าแล้วเพิ่นก็ใส่เคียงตัด
ว่าสิย่างหนีพี่น้องว่าอย่าเฝ้าหนีแล้วเบิ่งสร้างคนตัดตะกันนะ
<laughs> อยากเบิ่งว่า ตัวมันนั่งตัดเอาแต่เก้ากันไกลตัดเทละอันดิเทละตัวดิ
แม่นบ่ยุคแรกๆอ่ะ
อืม อืม
ตัดกันไกลที่ละตัว
กันไกลแล้วเทละตัวแล้วก็หนีบที่เราไว้เบิดมือแต่มูนี่จังหมดเลยดิ
เออมือจังเหมือนเดิมดีบ่มือโปรซ้ำหมอนวดดิ
เออ <laughs> อืม
บ่ได้ก็หาร้อยตัว
แล้วนี่ ตัดมือละพันกว่าสองพันหมดละ
อันนี้อันนี้วิวัฒนาการตัวนี้มาจะโดนไปบน
โอ้โดนแล้วครับ
วิวัฒนาการของมัน ของเครื่องตัดนี่ไหม
โอ้โดนแล้ว
เอามาประยุกต์ใส่
บ่เลี้ยงฝรั่งนะเขาไหนมีไว้จะโดนแล้วล่ะ
บ่เฮานี่เฮานี่ไหม
เขานี่ก็ตั้งแต่บีพันเกิดไปแล้ว บีงูจากความมากอ่ะเห็นพ่อแม่เฮ็ดอันนี้รถไหมอันนี้เป็นอาชีพของน้องบี
ของน้องบี
ครับ
ถามถามสร้างเราอยู่ว่า
ก็คือมาต่อยอดอยู่นี่
มาอยู่นี่สองปีว่าซั่นอยู่น้ำมันอยู่น้ำมัน เจบีนั่นสิบปีป่ะนะ
ครับ เพราะว่าบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเป็นอาชีพนี้
นี่แหละคนผู้บุญบารมีเฮา
ครับ จำประยุทธ์คู่กับสาวน้อยนั่นแหละเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ด
อยู่น้ำมาวันที่สามสิบปีอยู่
บุกเบิก <laughs> ครับ
รุ่นบุกเบิกครับ
เอาประยุทธ์พาเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ก็สิพาเพิ่นเบิ่งพี่น้องกัน
เดี๋ยวมันจะบอกว่าพออยู่เด้อ
<laughs> ครับรถบัสก็จอดอยู่นี่ แดนเซอร์ พักอยู่โซนตรงนี้ครับ บ่าวเอกสวัสดีครับผมจันเหลี่ยมสวัสดีครับจันบุญสวัสดีครับโอ้ยเป็นจังบุญ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
โทรหาบ่หันบ่แม่นหยังเด้
มารอไกล
บ่แม่น ลงรถบัสบ่ได้ว่าสิให้บ่นึกว่าบ่ได้นอนสิให้ไปเอิ้นคนมาเปิดให้แหน่
<laughs>
มันสิมาทางหน้าก็มีแต่คนนอนบัดนี้เขา
นอนไปเนี่ยไปนอนทั้งวันเขาที่
เออบ่ยากดอก
นั่นน่ะห้องตั้งนานไหม
ครับครับ
ได้ไปไกลเห็นไปเป็นเป็นบ้าหมดเลยดิ
น้ำหาบ่เห็นแล้ว
เอาอยู่หลังบ้านไหม
เข้า มาเข้าน้ำหาบ่เห็น
เห็นบ่
แม่น
อยู่นี่ละ
เห็นบักแดงกดเล่งไว้อยู่เล่งไว้ตัวใหม่
อืม อยู่ข้างหลังนี่บ่มันอยู่ข้างหลังพี่อีกอะ
ย่างหาทางหลัง ย่างออกเพื่อนอยู่
เออคักหลายแล้วเพิ่นจะได้ไกลเนาะ
บ่ฮอดแต่ยังบ่คือได้นอน
มาฮอดแจ้งพอดี
โอ้โอ้มาแต่
เมื่อคืนนี่ไปนอนได้เตยล้ากันอยู่กับเพิ่นจนจนแจ้งเลย
มาเลย
เห็นผู้สาวสมเข่าทาเลยแล้วนอนบ่หลับ ไปพาไปเบิ่งรถบัสกันบัด สวัสดีพี่โดมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะที่พัก
เป็น เป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นไงข้าวปุ้นแซ่บบ่
แซ่บ ตรงนี้นอนได้ใช่ไหมโอเคใช่ไหม
นอนได้นอนได้หมดเลย
คุณจะนอนตรงนี้แหละ
ได้หมด
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ นี่ครับกำลังเก็บสีทั้งหน้าอยู่ครับ เฮ็ดตรงไหนเนี่ยตา
ตั้งหนา
เฮ็ดแต่ชุดหนาเนาะ
ไปคัดไว้เนี่ยต้นหนาก่อนเฮ็ดตั้งเหนือก่อน
ครับ มันคือเดี๋ยวเบิ่งเครื่องเขาได้ยุ่นป่ะเนี่ย เอาก็เปิดบอกโอ้เปิดได้อยู่ โอ้มันฉี่ฝุ่นนั่น สีรถปาด ยังงามเลยพี่น้องข้างในไหม เบาะเบอร์บ่มีขาดเลยปาดมึงรักษารถดีแท้ นี่ไหมครับ ครั้งแรกครั้งแรกเคยขึ้นมาก็เห็นครับ อย่างดีเลย มีเคียงเสียงพร้อม โอ้แสดงว่าเจ้าของเก่าเพิ่นเนียบเติบรักษารถดีเติบครับ ข้างล่างก็มอง เป็นมองนอนได้สบาย เอาก็ดีใจอีกหนึ่งอาชีพครับบอสโจให้ อาชีพอีกหนึ่งอย่างคือรถบัสครับ วิ่งศิลปินแดนเซอร์ ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ครับมือแรงครับสาวน้อยอยู่ตะวันแดงด้วยพี่น้องนะครับตะวันแดงขอนแก่น ตะวันแดงขอนแก่นครับ แล้วก็มืออื่นมืออื่นครับ อยู่อำเภอหนองบัวระเวครับพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ แล้ววันที่สิบห้าฝากแชร์เพลงช้ำรักจากสาวสตริง ครับผมบอสโจปล่อยวันที่สิบห้า ครับ เอาไหม
โอ้ยคนไปจอบมาหน่อยไรเหรอ
เอามีคนกินอยู่ป่ะ
โอ้บ่บ่กินครับเอาไปเลี้ยง
เดี๋ยว <laughs> นึกว่าอีกิน ต้มซุปนะนัก จะเรียมบอกพี่น้องแชร์เพลงด้วยวันที่สิบห้าเพลงไหม ช้ำรักจากลวดสลิง
โอ้ย
โอ้สาวสตริงโอ้
มาถูกไหมก่อน
<laughs>
วันที่สิบห้าครับ
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับผมครับ